ตกใจอะ
รู้เลยอ่ะหน้าหลาเลย
หน้าหลาแปลว่าอะไร
เป็นรองเท้าหมา หน้าหลาคือแบบว่าการลมพัดหน้า อยู่ดีลมก็พัดมาพัดที่หน้า
จริงเหรอ อ้าวพี่
เฮ้ยดึงเลยดึงเลยดึงผ้าเช็ดตัวเลย
ทำไมลมพัดที่หน้าพี่
ถ้าดึงเกิดอะไรขึ้นพี่
ทำไมมันพัดที่หน้า
มันไม่พัดแขนไงมันเลยพัดหน้า
ทำไมพี่ไม่ใส่กางเกงออกมา
จริงเหรอแล้วมันหนาวแขน
แล้วพี่ไทยอ่ะไม่ทำต่อ
มันหนาวหน้า
พี่ฟิกแค่นั้นเลยเหรอ
เรียกเอนะ
ไม่พี่จะเดินมาหารองเท้าไง
ทำไมลมมันไม่พัดทั้งตัวพี่
พี่จำได้ว่าพี่ถอยไปทางนี้
ลมวนเหรอ
พี่ไม่ใส่กางเกงมาเหอะ
แต่เจมเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้
ไม่รู้เราเล่นอะไร
วันนี้
แบบ อาจารย์มีอาจารย์คนหนึ่งในห้อง
พี่ดูวันนี้พี่ได้
โหดมาก สอนวิชาสังคม
ทั้งวัน
เพื่อนเจมบอกว่าเนี่ยโหดมาก
เท้าเท้า
อาจารย์คนนี้นะบอกเฮ้ยเขาสอนดีตายเหรอ
คนอ่ะไม่เราข้างเลยแล้วรู้สึกว่าข้างๆ